สวัสดีนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็นำข่าวสารบุญกุศลมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ตรงกับวันพระใหญ่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับ ก็ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ อยู่หมู่ที่ห้า อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีครับ น้องบุญทิพย์และน้องอีกหนึ่งคนและก็พ่อแม่เขาอาศัยอยู่กันสี่คนนะครับ ครอบครัวตกทุกข์ได้ยากครับ ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งครับ รับจ้างรายวันทั่วไปมีงานก็ได้เงินไม่มีงานก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินนะครับ วันไหนไม่มีงานก็พากันเก็บขวดเก็บของเก่าตามถังขยะครับเพื่อนๆ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาใจบุญครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องๆเขาด้วยนะครับ เพื่อจะได้เงินไปทำบ้านนะครับ บ้านก็ผุพัง กันแดดกันฝนก็ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆครับสำหรับผมก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปแล้ว ยี่สิบ บาทนะครับ ตามกำลังศรัทธาของเราเลยนะครับ เพื่อนๆนี่หมายเลขบัญชีขึ้นที่หน้าจอแล้วครับ ธนาคารออมสินนะครับ เพื่อนๆ นางสาวสมพร ชมเจริญนะครับ เพื่อนๆ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันตามกำลังเท่าที่เราจะพอทำได้นะครับ ได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ขออนุโมทนา ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ สาธุ สาธุ สาธุ